สิถึงไหนกันแล้วเนี่ย โอเค เอาใหม่ ก็ อยากจะพกอะไรที่มันเบาๆ แล้วก็ใส่แปรงได้จริงอยู่ อาจจะเป็นคนไม่ได้แต่งหน้ามาก แต่ว่าจะชอบเหมือนเวลาทาแป้งจะใช้แปรง หรือว่าอาจจะมีปัดแก้มเบาๆอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เพื่อนหยกนะคะ เขาเป็นคนทำหนัง ก็เลยบอกหยกด้วยความที่เป็นคนชอบหนังแท้มาก บอกหยกว่าหยกทำอะไรมาให้หน่อยสักสิ่งสักอย่างซิอะไรอย่างเงี้ย จ่ายไม่อั้นจ่ายไม่อั้นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยหยกพอหยกเห็นเงินไงหยกก็เลยโอเคทำให้ทันที สิ่งที่นางออกแบบมาก็คือสิ่งนี้ นี่นะคะ สิ่งนี้สวยไหม เป็นหนังแท้หนังอะไรสักอย่างที่นางบอกว่าหนังบาลองอะไรอย่างเงี้ย เป็นหนังวัวสีน้ำตาล แล้วก็ผ่านมากิ๊บเก๋ยูเรกาเบามากเลย หนังแท้แต่แบบมันไม่ได้หนักนะมาก แล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำหนักสักเท่าไหร่อะค่ะ จะใส่แปรงได้อยู่สัก นี่แน่ เห็นไหมคะ ฟึด 1 2 3 4 จริงๆมันมีอีกช่องหนึ่งตรงนี้นะ ใส่แล้วก็ได้แต่โดยปกติเป็นคนแบบไม่ค่อยแต่งไม่ค่อยอะไรเยอะแยะไง ก็เลยไม่รู้จะใส่อะไรอะจริงๆอะตัวนี้เอามาใส่มาให้เต็มเฉยๆแค่นั้นเอง ใช้หลักๆก็คือตัวนี้ เพราะว่าจะใช้แป้งฝุ่นแล้วก็จะต้องปัดแก้มปัดหน้าด้วยแป้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากรีวิวของจังเลยอะเก็บไปแล้วโอ๊ยตายละเบื่อชะมัดเลย ไม่เป็นไร พอเอาก็จะแป้งฝุ่นแล้วก็โรยแล้วก็ปัดหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะปัดแก้มเบาๆ ลิปสติกเบาๆ เดี๋ยวมาดูชิ้นหนังอ่ะนางหน่อยหนึ่ง เพราะว่า นางเย็บเอง นางมากรุงเทพบ่อย นางเป็นคนต่างจังหวัด บ้านนอกเลยแหละ ก็นี่นะคะ ดูหนังนะ หนังดีหอม แล้วก็ดูฝีมืองานฝีเย็บเขาดีมากเลย แล้วพอใส่เสียบเข้าไปใช่ไหมคะ เราก็จะต้อง concern เรื่องตัวขนนิดหนึ่ง แล้วก็ไอเนี่ยมันจะปิดได้ แต่แล้วเราเก็บแบบม้วนพับ พับเสร็จปึ๊บ สิ่งนี้ก็พัน ไม่ต้องมัดเลย แค่พันแบบเบาๆ แล้วก็เหน็บ อันเนี้ย แค่นี้ได้แหละ จะบอกว่าเหน็บขี้เหร่มาก เพราะไม่มีหัวศิลปะเลย แต่ตอนที่เพื่อนให้มา ไม่ใช่ให้ค่ะ เพื่อนให้มา แล้วก็เราอาจจะต้องจ่ายมันออกไป แต่ว่าคราวนี้เพื่อนเขาก็ complimentary ด้วยคลิปนี้ที่จะต้องรีวิวให้เพื่อน เราก็เลยรีวิวให้ สินค้านี้สั่งกับเพื่อนหยกได้ เพจอะไรเนาะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกรอบหนึ่ง ก็คือสิ่งนี้ 650 มั้ง ต่อรองได้หรือเปล่า ไม่รู้ตอนนี้บวกยัง เพราะว่าเขาให้มาตั้งแต่ปีที่แล้วเราไม่มีเวลาเลย ปีนี้อาจจะขึ้นไปแล้วตามอัตราเงินเฟ้อ อาจจะสัก 750 หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็ต้องไปถามที่คุณหยกเองนะคะ วันนี้จบรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ